สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มาเร็วครับ มาเร็ว พบกับแก้มกะอึ่งลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งว่า มื้อวานนี้ไปลักมอไซค์เพิ่นไปหาปลา มาเบิ่งพี่น้องเฮาสิได้หลายบ่ครับ ตามมาครับ สวัสดีครับ อันนี้เฮ็ดหยัง
ไปยังไงล่ะเฒ่า
แต่หน่อไม้ส้ม
ไปยังไงล่ะเฒ่า
ข้อยไปตึกแหได้ปลาใหญ่ คือว่ามีปลาเข็งน้อยไป ปลาเข็งน้อยมาไส
หน้าบ้าน
ปลาเข็งน้อยอยู่หน้าบ้าน น้ำท่วมถนนติ
แม่น
แม่นอยู่ เพิ่นไล่แล้ว 6 ทุ่มกว่าตี 1 นี่ล่ะ
ไปจับ
เพิ่นย่างไปจับ
ผู้ใดอ่ะ
เอาหวานนอนหลับติ
ฮะ
นอนหลับบ่
หลับแล้ว มานอนแต่ก่อนหมู่
เขาแตกสวดๆ อยู่
บ่ฮู้เมียว่าเขาไปจับปลามันน่ะ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งปลา พี่น้องตามมาครับ ปลาที่ลักซาเล้งเพิ่นไปหมู่บ้านล่ะครับ
กำลังหาซาเล้งเด้อ
กระซ้างลัก นี่ครับ นี่ครับปลา ซาเล้งเพิ่นไป เบิ่งตัวปลาพี่น้อง งาม นี่ปลาขาวสร้อย ขาวสร้อยครับ ปลาเกครับนี่ มันปลาเก ปลาเกนี่ก็แม่งาม ปลาเกมีแต่แม่งามครับ เนี่ย ตัวปลาเกครับ ได้หลาย ตัวปลาครับ ครับพี่น้อง ได้สิจัก 10 กว่าโล 20 โลนี่แหละ ว่านลักซาเล้งเพิ่นไป พากันนำหาซาเล้ง นี่ครับ ปลาที่ได้มาพี่น้อง มื้อวาน บ่าวโขงเขามาอัดน้ำแข็งไว้ อัดน้ำแข็งไว้ครับ แล้วก็สิมาปิ้งเกลือ มาปิ้งเกลือให้บอสครับ มาเบิ่ง ถ้าเบิ่งตอนปิ้งเกลือ ย่างเกลือ อันนี้ก็ฮอกก็ตื่น เพิ่นวางในกับเมื่อวาน ฮะหวานหวาน
หืม
เพิ่นวางในกับเมื่อวาน
รถเสีย
รถเสีย
อืม
รถเสียงไหนโพดบอกอยู่ คันว่ารักอีหลีบ่โพดบอกเด้เนาะ
ก็เหรอ
เฮ้ย ห่วย มันเป็นจังไดวะ
ย่ากับปิ้งปลาตำทวนบ่
แม่น
ใช่ใช่ใช่
ปิ้งปลา
หวานเห็นเงินไปเอาเงินให้
เดี๋ยว
สิเอาบ่
ก็บ่ได้น้ำหมู
เอาตัว
ก็บ่ได้น้ำหมูฮะ
บอกเรื่องว่ากูยังคุกตัว
มาดิ
เอาบ่เอาก็เอามาคืน
ก็บ่ได้น้ำเผาว่า ปลาแดกเข้าอยู่ใส่เบือง
งานของไปเฮียนของว่าเฮียน
เจ็บบักแดงเร็วๆวะ
เฮียน อยู่หอวัน
อันนี้น้ำ
อันนี้เรื่องของเก็บของ
แดกกุ้งน้ำ โอ้ ข่อยเมีย
อันนี้สิแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาบ่
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาลูกคอก
ใส่ปลาบัด ท่านได้มา
แกงปลาเส้นนอไม่สมได้ล่ะ
มาเบิ่งปลาปลาเพิ่นไปจับ <coughs> มาเบิ่งปลาเพิ่นไปจับครับพี่น้องครับ
แม่น
เพิ่นไปจับเมื่อคืน ปลาเค็งน้อย ปลาขาวน้อย ปลากระเดิด แกงใส่หน่อไม้ส้มพะนะ บัดปลาผมอั่นได้มาตัวใหญ่ๆบ่สะออนสะออนปลาเข็งน้อยเมื่อคืน นี่แหละครับบรรยากาศปลูกผักปลูกหญ้า
373 บาท 43 สตางค์ทองคำ2 เดือน
เออ ไป
ฝนตกเละตุ้มเป๊ะ
เนี่ยจ่ายเดือนเดียวเลย
ได้หลายอยู่ครับมื้อวานนี้ได้ ปลามื้อวานก็ได้อยู่ประมาณ10กว่าโล เป็นตามันคือหยังนี่พี่น้อง ถูกบาทละ10ตัวบาทละ20ตัว
กลัวแล้วโควิดมาแล้ว
ถูกดีคักช่วงบ่ายๆผมมาเสียเวลาตอนเช้าครับผมไป พี่มาตึกอยู่ทางพี้
ปวด
<coughs> นี่นำปลาขาวน้อยปลาขาวนาน้อย มาอยู่พี้
อุ้ยมันหางคือขาด
นี่ยับขึ้นมาหม้องใหม่ก็ได้อยู่
มันกัดหางเจ้าของเด้
เขากัดมันแท้ๆ
บ่แม่น
ปลาหมัดก็ว่าปลากัด
ปลามัดบ่มันคันเอาใส่กันโอ๊ยมันก็
น่า
อันเดียวกันนั่นแหละ
เห็นว่าหางมันขาด
มันเป็นตระกูลเดียวกัน
ไปสวนน้ำน้ำปลาผือได้อยากได้ประกาศปมสี
ปลากินคือ โซยไปไกลแท้
หยัง
อุ้ยย่ายมือนี่น้ำบ่ไหลเลยมันแห้งหมดแล้ว
มันบ่ไหลดอก
เออมันไหลอยู่
มันบก มันไหลค่อย
มันอยู่
ๆน้ำมันเริ่มสิพอกันแล้ว
อันนั้นเฮ็ดหยังน่ะ ต้มขนมจีน เส้นข้าวปุ้น
ลวกปุ่น
บุกบุกแล้ว
วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
ปิ้งปลาไข่ ยั่ว
ปิ้งปลาไข่ตำบักทั่ว ปลาที่ได้มาหลาย
ยั่วๆ ปลาใดเหมือนขึ้นน่ะบ่
ตำทั่ว
ปลาที่ใดเหมือนขึ้นน่ะบ่
กินบ่สิเอิ้นย่างให้แน่สิกิน
อหย่างนะ
ปลาที่ได้มันขึ้น
นี่
เอ้าฉันเกิดไปจับปลามาได้ฉันได้ปลาอีหื้อ
โอ้ย
ยำได้บ่ล่ะลูก
บ่
มาอย่างใดเด้อล่ะ
เอาสิ แม่นบ่
โย
ต้องฟักมุนๆแช่ใส่น้ำ
แต่9 เดือน
หยังนะ
จบเด้อ
ต้องฟักมุนๆแช่ใส่น้ำก่อน
คั่วไปคั่วไปปลา
เอา
แกงหน่อไม้ส้มขนมจีนครับ
คั่วไปปลา
กำลังคั่ว
เอาไปแซ่ใส่น้ำก็แล้วก็เอามาใส่เครื่องปั่น
ตะเคิบ ยืมก่อนได้บ่
บอเสียวลงแล้ว
เอ้า
อิหยัง
น้ำนั่งโอ้ยมันถือกอันนี้แล้วอื้อ
บ่ได้เอาลงแล้วมันยังว่า
สั่ง
เสียมันวางได้อะ มันว่าบ่ได้เอาลงแล้วมันวาจั่งซี้
นี่
แยกเปิด
เอายัง
แยกเปิด
ฮะ
แยกเปิด
ล่าสุดปลาโดด
นี่
นี่ไหมปลา
นี่คือไฮไลท์เฮา โอ๊ย
ใส่หัวกระปูวะ
ใจ
โอ
ให้มัน
้
หอมหอม
ใส่กระปูเพิ่นน่ะ
อันนี้
เออเอาเลย
สลิดเด้ แม่นบ่ล่ะ
กระเดือด
บ่ เดือด
กระเดือด
ปลากระเดือด
อุ้ยกระเดือดกับไข่เด้อพุ่น
กระดี
เต็มท้องอันเนี้ย
ว่าเดี๋ยวตายจ้ะ อ๋อ
ปาด ปาด
นั่นแม่ย่านะว่าเดี๋ยวตายแต่ว่ากินน้ำคือว่าเอาน้ำไปปล่อย
บ่เอา
เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนย่างปลา
เอาไป
ย่างปลาทาเกลืองามๆครับ
เอาไปปล่อยแล้ว
เครียดห้าง
ตะกุเดี๋ยว กูกันเดี๋ยวเลิกยิง
ปลาในครัวมา วุ่นวาย
แล้ว
เช้ามากก็สิยากจั่งซี้แลงมาก็สิยากจั่งซี้อีกครับ
แอบในปลากระเดิด
ไม่เอา
เขาว่าอ่ะ
ไม่เอา
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้
บ่ได้
ได้
บ่ได้
เดี๋ยวสิมาย่างให้พี่น้องเบิ่ง
ได้
คลิปนะครับคลิปหน้า ย่างเหลืองๆ
ลืมเอาฟ้าหมอปิด
ใครอยู่มันบ่เด่นใส่คน คันแม่นปลาใหญ่ก็สิ
ได้อยู่มันตัวใหญ่
ใส่คนแล้วนั่น
เออ
นี่ห้าหลังครัวนะ
ฟ้าหมอเด
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นหรอบ่
เรียบร้อย นี่
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดี
กูนอนมาหลับ
เผ็ดแต่
ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับ
จะให้มันเฮ็ด
สวัสดีค่ะเดี๋ยวมีหยังจะเอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้องบ๊ายบาย
สวัสดีครั บ